สวัสดีครับพี่น้องครับวันนี้ครับเสาร์วันพุธที่ 12นะครับเดือนกรกฎาคม2566นะครับตอนนี้ผมอยู่ที่ตลาดนัดโคกระบือบ้านหันอำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามนะครับวันนี้นะผู้ใดมีปัญหาเรื่องระบบสืบพันธุ์ของงัวควายครับผมขาย CK Ford Mix ถุงละ390 บาทพร้อมส่ง กี่มันไปทั้งนะครับผู้ใดสนใจเบอร์โทรผมเบอร์ 0813547077 นะครับผู้ใดสนใจนะครับสามารถติดต่อได้ครับน้องหูเขาใหญ่เบื้องราคางัวเราไปไหนครับ เอาพี่น้องครับวันนี้นะครับบอกเลยว่ามือนี้งัวงามหลายหลายเพื่อนนะครับขออนุญาตถ่ายคลิปพี่น้องเบิ้งครับมือนี้นะครับก็ขออนุญาตว่าเบิ้งตัวแรกนะครับตัวนี้นะครับ ตัวนี้เป็นงัวบามันนะครับลูกผสมเนาะงัว F1
ครับ
ลูกตัวแรกงัวตัวนี้
อะไรครับ
ลูกตัวแรกครับงัวไอ้งัวตัวนี้
ลูก KF31 ครับ
ลูก KF31 นะครับอายุวันเท่าไหร่ไอ้งัวตัวนี้
12 เดือนครับ
12 เดือน
ครับ
พี่น้องครับอายุ 12 เดือนครับเป็นงัว F1 ครับเบอร์60 68บ่
80ครับ8
แมนบ่
บอครับ อันนี้แบนครับ
โอ 83
ครับ 83
เห็นว่าวันนี้เรียนไปเรียนมาตาไล่แล้วบ่เคยได้ทายของเอฟเทียพี่น้องครับ
<laughs>
อ่ะครับราคาไอ้
เปิดไว้65,000ต่อรองได้ครับ
65,000ต่อรองได้หน่อยเนาะ
ครับ
65,000รีบ่ตัวนี้
แมนครับ
ผมฟังว่าผิดเนาะ
ครับผม
ไอ้ลองปีนทางขางมาเมืองเมียงตำนี้เองบ่
บ่มีครับ
ราคา65,000ตี
ครับ
พี่น้องครับสมัยนี้กี่8-9 หมื่นเป็นแสนนี่ครับตัวนี้พี่น้องไว้65,000 บาทครับ ขออย่าใส่ให้เพิ่นจูงให้เบิ่งเลยครับตัวนี้ ไม่มีรอยด่างเนาะ
บ่มีครับ
บ่มีห้อยด่างบ่มีห้อยอย่างพี่นะครับ65,000 บาทครับตัวนี้ เอางามไอ้ปะตัวต่อไปครับมาที่นี่
นี่นะครับข่างกันเลยครับ
มาตัวที่สองตัวนี้ตัว81มาตัวนี้
ครับ
อันนี้ลูกตัวได้
68ครับ
อันนี้ลูก K68 ว่า KF31 เนาะ
ครับ
อายุครับ
14 เดือนครับ
อายุ14 เดือนพี่น้องครับตัวนี้นะเบอร์81พี่น้องครับ ถือว่าโครงสร้างดีเนาะ
ครับ
นะท้ายสูงแรงว่าตัวนี้
140ครับ
ท้ายสูงประมาณ140พี่น้องครับตัวนี้ครับแล้วก็เนื้อหนังดีเป็นง้วโบให้เขาแล้วราคา
สำคัญครับ65,000ครับ
65,000
ต่อรองได้คือกันครับ
ต่อรองได้ตัวนี้65,000ต่อรองได้ให้กันนะครับ มือนี้มาตัวไอ้มือนี้
แค่นี้ครับ
เอาเบอร์ติดต่อนะครับ
083ครับ
083
144
144
2898ครับ
2898ไอยังครับไอ
ไอเอสารคามเนี่ยครับ
เอสารคามเนาะ
ฟาร์มครับ
โอเคขอบคุณครับ65,000ตี
ครับ
ต่อได้ไหมนี่ ต่อได้เรื่อยๆ
แม่นครับ
โอ้สีดีพี่นะครับตัวนี้ เอาอย่างต่อกันมีเจ้าของมาเนาะผมมีของไปแล้วเด้อครับ
บ่มีครับเพิ่นไปได้แล้วพวกนี้
นะครับ อ้าวตัวนี้เขาได้ขายอยู่พ่อ สวัสดีครับสวัสดีครับเมื่อนั้นเฮ็ดคลิปไปเล่าไม่บอกเสียงเลยว่าได้ขายผู้ใด มีผู้ใดมาโยนดินให้ผมมาที่นี่ เอา มาเบิ่งตัวต่อไปครับพี่น้องแล้วเหียเป็นแม่ลูกลูกตัวเมียนะครับ ตัวนี้แม่ลูกลูกตัวเมียนะครับ ลูกตัวไหนครับงวดตัวนี้
ลูก31ครับ
ลูก KF31 นะตัวนี้ครับลูก KF31 แล้วนั่งคักๆก่อนพี่น้องครับ แสงสีเสียง
ได้ยัง ฮะ
ชัดเจนนะพี่น้องนะเนื้อหนังดีครับพี่น้องครับหลังแตกแล้วตัวนี้นะครับ
บอดีครับว่าท่านขับอยู่ดิ ตัว4 เดือน
ป๊าดนะครับ
ฮะ ให้จักบาทว่าโลด มองซื้อกัน
จะบาทครับตัวนี้ที่เอามือนี่
มื้อนี้
ใจให้แล้ว
มื้อนี้ใจให้แล้วห้องไว้บ่หลายดอกห้องไว้97,000
97,000 บาทแม่ทองว่าง
ครับ มองเสียว เมียท้องว่างครับมองเสียวคุยกันได้
มองเสียคุยกันได้
ครับผม
มือนี้ขายออกเลย97,000
ครับ ห้องไว้ซื้อดอกสมแท้ถ้าผู้ที่ซื้อดอกซื้อจักบาทก็ได้
ครับ มือนี้มาแค่คมเดียว
ครับแม่ท้องครับ
แม่ทองตัวไหนก็ตัวนี้จะบาทครับตัวนี้ผมเอามือนี้
ตัวนี้ห้องไว้69,000
69,000 บาท
ครับมองเสียวกับ60,000กว่าละ ท้อง2 เดือนกว่าครับ
ทอง2 เดือน
ครับ2 เดือนกว่าแล้วล่ะตรวจท้องแล้วครับเนี่ยโอ้ยก็ไปกวนงัวคนเนาะ
ครับ เอาเบอร์ติดต่อนะครับเบอร์ติดต่อเนี่ย
087ครับ
087
866
866
4741ครับ
4741
ครับผม
ครับเอา
ไข่มดแดงกระทั่วมานี่
ห้อยยังครับนี่
มาทองมีครับ
ห้อยทองมีนะครับเอาขอบคุณครับรบกวนแล้วครับ
ครับผม
อ่ะผมยังต่อกันพี่น้องครับวันนี้นะครับมิแต่ง่วงตัวงามๆเลยวันนี้นะครับขออนุญาต เมียงมันคือปิ่นอะไรเงี้ยครับว่าขนาดโทษด้วยครับ
เออ
เอามาตัวครับวันนี้พี่
เอามาแม่ลูกกับแม่สาวน้อยจ้ะ
อันนี้แม่ลูกลูกตัวแม่ให้ตัวผู้ครับนี่
ตัวแม่จ้ะ
แม่ลูกลูกตัวแม่แม่ไทยสูงเลยนะครับ
ท้ายสูง155บวกจ้ะ
สูง150เนาะ ตัวนี้นะครับพี่น้องนะครับ อันนี้ลูกตัวไหนครับว่าตัวนี้
ลูกออกฟอร์ดจ้ะ
ออกฟอร์ดนะครับพี่น้องตัวนี้เป็นลูกออกฟอร์ดครับตัวนี้
หัวลูกแรกจ้ะ
หัวลูกตัวแรกตัวนี้เนาะ เอานะครับตัวนี้ราคาเลยครับเป็นลูกคุณนี่
เปิดไป79จ้ะ
79 79,000 บาทแม่ลูกลูกตัวแม่แม่ใส่ยักษ์ขึ้นนะครับตัวนี้ครับ โอ้เนื้อหนังก็ดีเนาะ เอาหมดแล้วนะครับตัวต่อไปตัวไหนครับ
หัวหน่อยทั้งจ้ะ
ตัวนั้นนะครับ
น้ำลายทั้ง
อันนี้ลูกตัวไหนพี่ มันเอามาทั้งพุ่นลูกตัวไหนครับเจ้าบ่าวครับตัวนี้เอาราคาเลย
27,500ครับ
27,500
แม่นครับ
ห้วยราคาเนี่ยกับมีตี
ครับ
27,500 บาท เดี๋ยวขออนุญาตด้วยครับ
ครับ นั่นตัวหนึ่ง ราคาทอกัน
แต่ตัวนี้ก็ราคาเท่ากัน
แม่นครับ
27,500 บาท เอา แมนตี อ่ะ เอาเขาบริต่อเนี่ย
093
093
412
412
3246
3246
ครับผม
ครับไออัดเนาะ
ครับ
เอาขอบคุณครับ อ่ะเอาน้องครับมือนี้มาตัวครับมือนี้
สามสี่ตัวครับ
เอามา3-4ตัวเนาะ
ครับ
เอาพี่น้องครับมาเบิ่งว่า3-4ตัวได้ลองหมุนไอเบิ่งในเร็วพอดีขออนุญาตพี่น้องครับวันนี้เป็นงัวโค้งสางไงครับพี่น้อง สูงประมาณ160ครับพี่น้อง50กว่า160มันนี่สูงโผลเนาะแม่ลูกลูกตัวแม่
ครับ
เอาดึงแม่คุณไอสีบังลูกมันทีนี่พี่น้องครับมันยางยากใส่เลยครับตัวนี้ลูกตัวไหนครับว่าตัวนี้
ลูกกัน68
K68 เนาะ
ครับ
จักเดือนนะครับงวดตัวนี้ ประมาณ4 เดือนกว่าเนาะ
4 เดือนกว่าครับ
แม่ลูกลูกตัวแม่ แม่ผสมไหมครับตัวนี้
ยังครับ
ยังไม่ผสมเนาะ
แมนครับ
ราคาครับ
115,000ครับ
115,000 บาทนะครับ ตัวนี้เป็นแม่ลูกลูกตัวแม่ลูก K68 แม่ทองว่างนะครับ ตัวนี้นะครับ เอา ครับวันนี้ตัวที่สองนะครับ ตัวต่อมา เอามานี่ก็ได้มา
เอาไปคุณครับ
เอาตัวที่สอง เอาพี่น้องครับมาบนตัวต่อไปครับตัวนี้เป็นแม่สาวนะครับ พี่น้องครับตัวนี้เป็นแม่สาว ลูกอะไรครับงวดตัวนี้
ลูกกาเลสครับผม
ฮะ
ลูกเคฟ68ครับ
K68 กาเลต KF68 นะครับงวดตัวนี้นะครับ เป็น งัวบามันลูกผสมครับ ว่ามันเลือดลอยพี่น้องครับเบื้องเนื้อหนังเขานะครับ อายุครับตัวนี้
16 เดือน
อายุ16 เดือนตัวนี้ครับ อายุ16 เดือน ราคา
55,000 บาท
เท่าไหร่
55,000 บาทครับ
55,000 บาทนะครับ ตัวนี้55,000 บาทเนาะเอามีมาสองตัวอยู่นะครับเนาะ
ครับสามครับตัวทองครับอยู่ข้างหน้าครับ
เอา ใส่ตัวนี้อีก
ต้นครับ
ใส่ผ้าห่มเบื้องในแล้วนะครับ
ครับนั่น อยู่ข้างหน้าครับ
เป็นผู้ใดทั้งหน้า ตัวนั้นเนาะ สวัสดีครับน้องบอลสมบูรณ์ดีเนาะ เอาสวัสดีครับวันนี้ตัวสุดท้ายเนาะตัวนี้เนาะตัวที่สาม อันนี้เป็นแม่เดียวเนาะครับไม่มีลูกกันเนาะ
ครับผม แม่ท้องครับไอ้
แม่ท้องผสมตัวได้ไหมเนาะครับ
KF72 ครับผม
KF72
ครับ
จักเดือนแล้วครับโอ้ยลืมเขาอีกแล้ว
5 เดือนแล้วครับ
5 เดือน
แม่นรับประกันครับนี่คลิปตรวจให้
จักบาทครับ
57,000 บาทครับ
57,000 บาทตัวนี้
150
สูง150เนาะ
ครับผม
57,000 บาทพี่น้อง ครับเอา
ลูกตัวที่สองในท้องครับผม
ครับ ขอเบอร์ติดต่อนะครับ
083
083
1433
1433
429ครับผม
429 ไอ้ยังครับ
ครับผม ห้อยอูครับผม
หอยอูนะครับเนาะเอาบอกวนแล้วครับยางต่อนะครับ ครับผม เอาทางคุณมีคนยางอยู่เอายางต่อทางนี้พี่น้องครับ เดี๋ยวผมคอยอย่างยางทางนี้ก่อนมือนี้งัวหลายๆพี่น้องครับ บางหันมันหัวหายทางหุ่นอยู่เดี๋ยวสิสดนะครับเอาสวัสดีครับผม ขออยากถ่ายคลิปเลยบ่เนาะเอาใส่ไม้นะครับ เอามาตัวครับมือนี้
เอามาตัวเดียวครับ
เอามาตัวเดียวตัวนี้
ครับ
ลูกตัวใดครับ
ลูกทศพลครับ
ลูกทศพลอายุ
สิเขา3 ปีแล้วเด้ครับ
จะเข้า3 ปีแล้ว
ท้อง6 เดือน
ผสมตัวใดไปเนาะครับว่าตัวนี้
สติงเล่201
ผสมสติงเล201นะ
ครับผมท้อง 6 เดือน
เป็นงัวใส่หยักหน่อยเนาะตัวนี้นะครับ
ครับ
สติงเล201ครับผสมแล้วตรวจท้องได้เนาะ
ตัวท้องแล้วครับ
โอ้โค้งสั่งไงเนาะตัวนี้ครับ
ครับ
อันนี้หล่นธรรมชาติเนาะเขากีหน่อยเนาะ
150 ครับ
ราคาเดียวตรงตัวนี้
เปิดไว้110,000ครับ
110,000 บาทพี่น้องครับตัวนี้ผมทองไว้110,000 บาทครับ
ครับต่อรองกันได้อยู่แล้วครับ
ต่อรองได้นะมีเบอร์ติดต่อป่ะครับนี่
064ครับ
064
635
635
6308
6308
พี่กุลฟาร์มครับ
พี่คุณฟ้าไม่เซนเนาะครับ
อยู่บ้านไข่นุ่นครับ
อยู่บ้านไข่นุนสารคามนะครับเนาะเอาขอบคุณครับไอ้
ครับผม ครับผม
เดี๋ยวขอไม้ขึ้นนะครับอ่ะยางต่อพี่น้องครับ จะบ่ายได้ตรงสิสวัสดีครับผม
ตัวได้หาย2ครับ
52ตอนนี้เป็นลูกตัวใดไอ้ว่าตัวนี้
ลูกเค68ครับ
ลูก K68 นะครับตัวนี้อายุครับ
13 เดือนครับ
อายุ13 เดือนนะครับว่าตัวนี้ลูก K68 อายุ13 เดือนครับตัวนี้นะครับ เอาราคาได้ว่าตัวนี้
52ครับ
52,000 บาทได้เนาะ
ส่งฟรี100 โลครับ
ส่งฟรี100 โลเพิ่นว่านะครับตัวนี้
200 โลก็ได้ครับ
200 โลก็ได้เอามาตัวไอ้มือนี่
เอามา3ครับขายแล้วครับ2
เอามา3ขายแล้ว2เนาะเอาพี่น้องครับเพิ่นว่าเอามา3แล้วขายแล้ว2ครับตัวนี้ อ่ะเบอร์ติดต่อเนี่ย
083
083
355
355
9347ครับ
9347ไอ้ยังครับ
ยอดครับ ยอดครับ
ไอ้ยอดครับเนาะเอาผมขอบคุณครับบ่ควรแล้วนะครับ เอาพอครับงดตัวนี้แบบจะบาทพอตัวนี้
งัวตัวนี้เดี๋ยว16,000
16,000 บาท
แมน
เป็นแม่สาวหน่อยเป็นลำปีสกิน
เป็นแม่สาวหน่อย
นะพ่อ
ครับ
และไอ้เราจูงทั้งนี้นะครับตัวนี้16,000 บาทครับตัวนี้นะครับ
ครับ
ราคานี่ต่อได้ป่ะพ่อ
ราคาต่อได้จักหน่อย
ราคาต่อได้จังหน่อยนะครับเนาะ
ต่อได้ 16,000นี่
16,000 บาทครับ อ่ะเบอร์ติดต่อนะพ่อ
087
087
238
238
1332
1332พ่อยังครับ
พออุ่น
พ
อยู่ร้อยเอ็ดเลย
อคุณเลยนะพ่อเนาะเอาขอบคุณครับ
ครับ
เอาผมยางต่อก่อนวันนี้ครับพี่น้องนะครับ หาเขาเบิ่งว่าราคาถึกๆกัน ขออนุญาตถ่ายคลิปเลยป่ะครับจะบาทครับตัวนี้
33
มือนี้มาจากตัวนะครับมือนี้
มาหาโตจ้ะ
เอามาหาตัวเหลือตัว
เรือสองโต
เหลือแค่โค้มนี่เนาะ
ค่ะ
อันนี้แม่ลูกธรรมชาติ
ค่ะ
อันนี้ลูกตัวไหนครับ
ไอ้ลูกเพิ่นค้มโตมาจ้ะ
ลูกโค้มโตมาเนาะ
ค่ะ
อันนี้ราคาอะไรครับงวดตัวนี้
33,000จ้ะ
33,000 บาทนะครับเนาะ ตัวนี้พี่น้องไว้33,000 บาทพี่น้องครับ โอเคขอเบอร์ติดต่อหน่อยครับ
093
093
087
087
9598
9598แม่เสียงครับแม่
ลำดวนจ้ะ
ลำดวนอยู่ใส่นอ
โพธิ์ทองจ้ะ
โอเคครับบอกกวนแล้วขอบคุณครับขอบคุณครับคุณแม่แต่ผมยางต่อก่อนนะครับมื้อนี้นะครับก็ถือว่างัวหลายหลายพี่น้องครับผมยางจนวินแล้วพี่น้องนะครับ
ขอบคุณครับ
แล้วก็ มื้อนี้งัวหลายงัวไห้ก็หลายนะครับ มื้อนี้พอได้งัวไห้ อ้าวสวัสดีครับไอ้ ครับสวัสดีครับ เอามาตัวไอ้มื้อนี้
เอามาคมเดียวครับ
ไอ้มาดามบูซ่าคาทายหยัง
นะ
คือขายงัวดีเถอะ
โอ้ยมันได้คาถามาตาใสผู้ครับไอ้อันนี้ก็ไปซื้อน้ำเพิ่นที่เมื่อวานนี่
บ่
ครับเมื่อนี้ครับบ่ได้ขายก็จะได้เอาไปถ่ายคลิปไว้แล้ว
วาย <laughs> ได้ขายครับมื้อนี้ แม่ลูกลูกตัวแม่
ครับ ครับ
พี่น้องครับแม่ลูกลูกตัวแม่เนื้อหนังดีขนาดไหนเนาะตัวนี้ลูกตัวได้
ลูกช็อกโกแลตครับไอ้
ลูกช็อกโกแลต นะครับตัวนี้แม่สูงเท่าไหร่ครับ
แม่สูง143ครับ
แม่สูง143นะครับเนาะ ราคาครับ
ราคา49,000
49,000 บาทหน่อยเนาะ
แต่ว่าปลายหูแม่เพิ่นขาดได้เด้อ
ไปหูแม่เพิ่นขาดหน่อยเนาะ
ตำนี้เพิ่น ครับ นี่
โอเค
ปลายหูตรงนี้ นี่ครับ
โอเคครับ
ครับ
อ่ะมือนี้มาเหลือแค่คมเดียวหน่อยเนาะ
คมเดียวครับผม
49,000 บาทต่อได้ไว้
ครับ ต่อได้ครับผม
ต่อได้เบิดมือเนาะ
บ่ไก่ส่งฟรี ครับ
บักไก่ส่งฟรี
ครับ
ไอ้วันนี้ครับถามเนี่ยหลังจากที่เขาเป็นนายฮอยแล้ววันนี้เขาปรับตัวเป็นเพชรเป็นพ่อค้าเขียงทั้งนี้ไอ้มันแดดฮอนซ่องหนาไอ้เป็นไงครับราคาเห็ดเขียงแล้วกับราคาเนื้อนี่มันจังไหนมันสอข้างกันบ่
ครับ มันก็ราคาสูสีกันได้
แม่นบ่
แม่นครับงัวจ้อยก็ถืองัวอ้วนก็อยากแพงอยู่ครับ
งัวก็อยากแพงอยู่
แม่นเพราะว่าเขาขาดตรงงัวอ้วนนี่
เขาขาดแต่อ้วน
ครับ
มันนี่งัวอ้วนตัวหนึ่งตัวหนึ่งเขาชำแหละม้ามได้หลายบ่
กับบางตัวกับเฮาซื้อถือมันก็ได้หลายไอ้
อ๋อซื้อถึงเขาได้หลาย
แม่นซื้อแพงเพราะว่ามันก็สิเป็นค่าถุงค่าขาไหมครับส่วนหลาย
ครับ
ครับ เฮาก็ได้พอได้อยู่
พอได้อยู่
ได้กินครับ
แสดงว่านี่คือเขาปรับตัวมันขายอย่างไรเป็นเฮดเคียงเองเลย
แม่นครับ
ได้ไงเฮดเคียงแซ่ตอนนี้
อยู่คำใหญ่ครับ
อยู่คำใหญ่หน่อยเนาะเอาถามผู้ใดสนใจว่าตัวนี้ติดต่อได้
095ครับผม
095
058
058
8999ครับผม
8999ไอยังครับ
ไอ้แบงค์ครับ
ไอแบงค์นะครับเนาะ
ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เมื่อนี้เอามากตัวครับเมื่อนี้
เอามา3ตัวครับ
ไอถามในอยคิดว่าไอได้ขายง่วงตัวตัวนี้
ก็ได้ขายเนี่ยอยู่ครับ
แต่ว่า <laughs> ได้ขายได้อยู่ครับ
แต่ว่า ตัวมากตัวมามันคนโทรมาบ่ทัน
คนเพราะว่าท่านคือได้ขายก่อนเนาะ
ครับได้ขายก่อน
เอา4 บอก 4เพราะมีกำลังใจขึ้นเนี่ยได้ขายเนี่ยคือเอาไงคนโทรมาได้ขายไปก่อนนะครับแสดงว่าง่วงราคาบ่แพงกว่าไหนเนาะตัวนี้ตัวแรกตัวนี้เป็นแม่สาวหน่อย
แม่สาวครับลูกสาวมาสะดอก
ให้เขาลูกสาวมาท่าดอให้เขาเรียบร้อยแล้วเนาะจะเดือนครับว่าตัวนี้
ครับ9 เดือน 8-9 เดือนครับ
8-9 เดือนเนาะตัวนี้เป็นแม่สาวหน่อยให้เขาแล้วพี่น้องครับลูกมาท่าดอครับ ราคาครับ
27,000ครับ
27,000 บาทตัวนี้นะครับ เดี๋ยวค่อยเบื้องหน้าครับ โอเค ปะตัวต่อไป
แม่ลูกครับ
แม่ลูกเนาะ
แม่ลูกแม่ท้อง
แม่ลูกแม่ท้องนะครับ มือนี้มาดำมาแต่มือนี้
มาอยู่ครับเพิ่นไปเอาวัวไปตัวท้อง
ผมว่าไปตัดท้องเนาะแม่ลูกลูกตัวแม่ อันนี้แม่มันสูงแรงว่าตัวนี้
157ครับ
157เนาะ
ครับ
ตัวนี้แม่ลูกลูกตัวแม่สูง157ราคาแรงว่าตัวนี้
เปิดได้49,000ครับ
49,000 บาทเนาะ
แม่ท้อง2 เดือนประกันท้องครับ
พี่น้องครับง้อตัวนี้เป็นง้อใส่แงกนะครับแม่ทอง2 เดือนประกันทองตัวทองแล้วเนาะ
ประกันท้อง ตัวแล้วครับท้องช็อกโกแลตครับ
ตัวนี้ ทองช็อกโกแลตพี่น้องครับ
ลูกสาวพริกแดง
ตัวนี้ลูกเขาเด้อ
พริกแดงครับ
ลูกพริกแดงเนาะเดี๋ยวไอ้เขาอย่างยางก็มันยางยางนะเพราะว่ามันง้อหลายตัวมันนี่ง้อหายหลายตัวผมก็ได้อยากเป็นยางแบบตื้นๆหน่อยนึงพี่น้องครับ มันเป็นน้ำมือเลยเป็นน้ำเปลืองมือเปลืองบานทันวะ เอาขอเบอร์ติดต่อนะครับ
088ครับ
088
081
081
5417ครับ
5417 เบอร์ลูกปาล์มเนาะ
ครับ
เอาบอกควรละครับ เอาอย่างต่อกันพี่น้องครับ มื้อนี้นะครับก็ถือว่างัวหลายหลายครับพี่น้องหลายลินะครับ หลายคักหลายเนี่ย <laughs> เอาสวัสดีครับ ให้ผู้ใดทายดีเนาะ
นี่ก็ได้ครับ
เอามาตัวพอกูนี่
ออกมาสี่ตัวครับผม
เอามาสี่ตัว
ครับ
จะมาแล้วครับตรงสิ
อันนี้แม่สาวเปิดไว้32,500ครับ
32,500 บาท
ครับผม ครับ แม่สาวรอผสมครับ
แม่สาวเราผสมเนาะ
ครับ
ตัวนี้ ท้องว่าง
ครับทองว่างครับรอผสมครับ ครับเป็นแม่
ตัวต่อไปพอตัวไหน
ตัวต่อไปเป็นแม่นี่ครับ ห้องช็อกโกแลตครับผม
ตัวนี้ทองช็อกโกแลตไว้จะเดือนแล้วครับตัวนี้
ครับผม 7 เดือนกว่าครับ
7 เดือนกว่าเนาะ
ครับผมมีใบมีหลอดครบครับ
ราคาเลยครับงวดตัวนี้
เปิดไว้ราคา31,000ครับ
31,000 บาท
ครับผม ประกันทองประกันตำหนิครับ
อ่ะนะครับ ครับหมดไปครับพ่อ
ครับ
ราคาได้ก่อน
ราคา31,000
31,000 บาท
ครับผม
หมดไป
แม่ลูกครับแม่ลูก
อันนี้แม่ลูกลูกตัวผู้
อันนี้แม่ลูกลูกตัวผู้ครับ
แม่ลูกลูก
16,500ครับ
16,500 บาท
500 บาทครับผม ครับลูกตัวผู้ครับ
อ่ะแม่ลูกลูกตัวผู้เนาะ
ครับผม
เอาขอเบอร์โทรติดต่อนะครับ
ครับผม064ครับ
064
687
687
8733ครับ
8733
หอยผ้ากันนวลครับผม
หอยพักกันโน้นนะครับเนาะเอาขอบคุณนะครับพ่อ
ครับผมขอบคุณครับ
อ่ะขออยากยังต่อครับ โอ้มือนี้นะครับพี่น้องครับงัวหลายคักอย่างนี้เนาะซื้อขายกันดีเด้อ ราคาไก่เคียงเหนือนะราคาว่าถือแต่ว่าหาลายงงงามกับขายยากพี่น้องครับช่วงนี้ ผมขออยากย่างต่อก่อนนะครับ